สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้คงจะแปลกตาใช่ไหมคะว่าคุณครูแก้วมาในชุดอะไรเอ่ย ใช่แล้วนะคะ คุณครูแก้วมาในชุดทหาร และวันนี้คุณครูแก้วก็ไม่ได้มาคนเดียว คุณครูแก้วยังชวนคุณครูปุ้มมาด้วยนะคะ วันนี้คุณครูปุ้มมาในชุดอะไรคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูปุ้มมาในชุดพยาบาลนะคะ
ค่ะ วันนี้คุณพยาบาลกับคุณทหารจะมาพบปะกับเด็กๆนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาชีพในฝันนั่นเองนะคะ อาชีพในฝัน เด็กๆเคยฝันไหมคะว่าโตขึ้นมาเด็กๆอยากจะประกอบอาชีพอะไร คุณครูปุ้มเคยฝันไหมคะ
เคยฝันค่ะ โตขึ้นมาอยากจะเป็นอาชีพพยาบาลนะคะ
ค่ะ คุณครูปุ้มเคยฝันว่าอยากเป็นอาชีพพยาบาล ตอนนี้ก็ได้ใส่ชุดพยาบาลสมใจแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูแก้วมีปริศนาคำทายมาทายเด็กๆด้วยนะคะ ดูสิคะว่าเด็กๆจะตอบได้ไหม เด็กๆต้องตั้งใจฟังคำถามให้ดีๆนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปคำถามที่ 1 เลยค่ะ คำถามมีอยู่ว่า ใครเอ่ย สอนหัดอ่านเขียน ร่ำเรียนวิชา อบรมจริยา ปรารถนาให้เป็นเด็กดี รอบนะคะ ใครเอ่ย สอนหัดอ่านเขียน ร่ำเรียนวิชา อบรมจริยา ปรารถนาให้เป็นเด็กดี เด็กๆคิดดูสิคะว่าใครเอ่ย ติ๊กต๊อก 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 คุณครูปุ้มคิดด้วยนะคะว่าใครเอ่ย
ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ คิดก่อนนะคะ
เด็กคิดด้วยนะคะ
เอ๊ะ สอนหัดอ่านเขียน คิดออกแล้วค่ะ ครูนั่นเองค่ะ
คุณครู ถูกต้องนะคะ คุณครูนั่นเอง ครูเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปคำถามที่ 2 เมื่อกี้มีใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากเลย คำถามที่ 2 นะคะ ใครเอ่ย รักษาคนไข้ ช่วยให้สบาย ตรวจเช็คร่างกาย เขียนใบสั่งยา อีกรอบนะคะ ใครเอ่ย รักษาคนไข้ ช่วยให้สบาย ตรวจเช็คร่างกาย เขียนใบสั่งยา เด็กคิดสิคะว่าใครเอ่ย คุณครูปุ้มคิดด้วยนะคะว่าใครเอ่ย
รักษา คนไข้ เอ๊ะใครเนาะ
ใครเอ่ยใครเอ่ยติ๊กต๊อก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 
รักษาคนไข้
คิดออกไหมคะคิดออกไหมคะ
อ๋อ คุณหมอนั่นเองค่ะ
คุณหมอเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คุณหมอเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่3คำถามที่3ฟังให้ดีๆนะคะ ใครตอบได้5ข้อ เก่งมากเลยนะคะตอนนี้ข้อที่3แล้วนะคะข้อที่3มีอยู่ว่าใครเอ่ยคนเก่งคนกล้า ตั้งหน้าอดทน ต่อสู้ไม่บ่นงานเพื่อชาติไทย ใครเอ่ยคนเก่งคนกล้าตั้งหน้าอดทนต่อสู้ไม่บ่น งานเพื่อชาติไทยติ๊กตัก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 ใครเอ่ยคุณครูปุ้มคะใครเอ่ยคะ
งานเพื่อชาติไทย เดี๋ยวนะคะ งานเพื่อชาติไทย
ติ๊กตัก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 
โอ้ ทหารนั่นเอง
ทหารเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ทหารเขียนแบบนี้นะคะ ต่อไปคำถามข้อที่4ค่ะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังนะคะคำถามข้อที่4มีอยู่ว่าใครเอ่ยหูตาว่องไววิ่งไล่จับโจรวิ่งไล่ไม่บ่น จับโจรผู้ร้าย พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวคุณครูทวนให้อีกรอบนะคะใครเอ่ยหูตาว่องไววิ่งไล่จับโจร วิ่งไล่ไม่บ่นจับโจรผู้ร้ายใครเอ่ยคะติ๊กต๊อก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 คุณครูปมคะใครเอ่ยใครเอ่ยติ๊กต๊อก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 
เอ๊ะจับโจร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 ผู้ร้าย จับโจรใช่ไหมคะ ตำรวจค่ะ
ตำรวจใช่ไหมคะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะตำรวจ เขียนแบบนี้นะคะ ต่อไป ข้อสุดท้ายแล้วมีใครตอบได้บ้างคะทั้ง4ข้อที่ผ่านมาใครตอบบทถูกทุกข้อบ้างคะเก่งมากเลยนะคะ คำถามข้อสุดท้ายแล้วตั้งใจฟังให้ดีนะคะ ใครเอ่ย ชุดขาวงามตา วาจาอ่อนหวานอยู่ในโรงพยาบาลช่วยงานคุณหมอรักษาคนไข้ อีกรอบนะคะ ชุดใครเอ่ยชุดขาวงามตา วาจาอ่อนหวานอยู่ในโรงพยาบาลช่วยงานคุณหมอรักษาคนไข้ ใครเอ่ยคะเด็กๆใครเอ่ยคะคุณครูปุ้ม
เอ๊
เด็กคิดสิคะ
อยู่ใน
ใครเอ่ยใครเอ่ยใครเอ่ยติ๊กต๊อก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 
โรงพยาบาล อยู่ในโรงพยาบาล
ติ๊กต๊อกติ๊กต๊อก 5 4 3 2 1ใครเอ่ย
อยู่ในโรงพยาบาล คุณพยาบาลนั่นเอง
คุณพยาบาลเป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ พยาบาลเขียนแบบนี้นะคะเด็กๆค่ะไหนใครทายถูกทั้ง5ข้อบ้างคะ แล้วเด็กๆอยากเป็นอะไรบ้างคะให้เด็กๆตอบคุณครูมาได้เลยนะคะหลังจากจบคลิปนี้นะคะแล้ววันนี้คุณครูแก้วกับคุณครูปุ้มก็ได้ไม่ได้มากัน2คนนะคะยังมีเพื่อนๆหลากหลายอาชีพมาพบปะกับเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆอยากเจอ เพื่อนๆของคุณครูแก้วแล้วใช่ไหมคะว่ามีอาชีพอะไรบ้าง คุณครูปุ้มล่ะคะอยากเจอเพื่อนๆหรือยัง
ค่ะ อยากเจอแล้วนะคะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเพื่อนๆของคุณครูแก้วกันดีกว่าไปกันเลย
ไกลสุดไกลสุดปลายรุ้ง ดวงตาน้อยๆมุ่งมองไปแสนไกล เด็กน้อยเอ๋ยเจ้าฝันเจ้าไฟ ฝันถึงสิ่งใด บ้างนะ หนูหนูเอ๋ยหนูน้อย ขอถามหนูหน่อย ได้ไหม หนูใฝ่หนูฝันอยากเป็นอะไรเมื่อหนูโตใหญ่ สิ่งไหน ที่อยากเป็น
หนูอยากจะเป็นหมอรักษาคุณพ่อตอนไม่สบาย
ขอให้หนูได้เป็นหมอขอให้สมดังใจ
จะเป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ
ขอให้เป็นคุณครูสมที่หนูตั้งใจ จ๋า
หนูอยากเป็นทหารนั่งบนรถถังที่คันใหญ่ๆ
ขอให้ได้เป็นทหารที่กล้าหาญชาญชัย
จะเป็นพยาบาลคอยดูแลคนไข้
ขอให้เป็นพยาบาลพูดหวานจากใจ
หนูจะเป็นตำรวจเป็นผู้หมวดจากผู้ร้าย
ขอให้เป็นตำรวจเป็นผู้หมวดปืนไว้ ไม่ว่าใครจะเป็นอะไรอยากเป็นสิ่งใดขอให้สมดังใจได้เป็นดังฝันแต่มีอย่างที่สำคัญ เหนือสิ่งใดนั้นคือเป็นคนดี ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความง้อยเหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีกันดีไหมเออทำดีเสมอ ไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร
หนูโตขึ้นไปอยากเป็นคนดี หนูอยากมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูก็ได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความเหงาเหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีคงดีนะเออ
ทำดีเสมอ ตลอดไป ถ้าโตขึ้นไปหนูเป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ ดวงดาวสายรุ้งจะเป็นเพื่อนเรา ความง้อยเหงาก็ไม่เจอเจอ เป็นคนดีกันดีไหมเออทำดีเสมอ ไม่ว่าหนูจะเป็นอะไร หนูโตขึ้นไปได้เป็นคนดี หนูจะมีแต่คนรักใคร ทำสิ่งใด คิดอะไรหนูจะได้ดังใจ เสมอ
ไม่ว่าหนูจะทำอาชีพอะไร
ขอให้หนูเป็นคนดี
แล้ว
พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย